ครับ SunitJo นะครับ วันนี้นั่งรถ shuttle bus นะครับ รถระหว่างสนามบินนะครับ จาก สนามบินภายในประเทศดอนเมืองนะครับ แล้วก็ กำลังจะไปสนามบิน สุวรรณภูมินะครับ สนามบินอ่า International Airport นะครับ ก็นี่ครับรถ shuttle bus นะครับ บริการสะดวกสบายนะครับของ บริษัทการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยนะครับ นั่งกันมาแค่ห้าคนนะครับหกคนนะฮะนี่ครับ รถคันใหญ่มากนะไม่ได้จอดรายทางนะฮะพอรับคนเสร็จก็มุ่งหน้าสู่ สนามบินสุวรรณภูมิเลยนะฮะนี่ครับ สะดวกสบายนะครับ SunitJo แนะนำนะครับสำหรับคนที่ อาจบางท่านอาจจะไม่ทราบนะครับ บางท่านอาจจะยอมเสียค่ารถ ต่อรถต่อลาไปสนามบินนะฮะจริงๆแล้วมีรถบริการนะฮะ บริการฟรีเลยครับ เดี๋ยวดูภายในนะครับ จะมีตรงที่วางกระเป๋าวันนี้นะฮะ สำหรับกระเป๋า ที่จะเดินทาง ระหว่างประเทศก็เป็นกระเป๋าที่ใหญ่ๆนะฮะก็จะมีที่พักที่วางให้เรียบร้อยครับ สำหรับของโทนี่โจก็ไม่ใหญ่มากครับเป็นเป้ backpack นะฮะ ประมาณเจ็ด เจ็ดกิโลกว่าเมื่อเช้าชั่งแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ จะไปขึ้นเครื่องที่สุวรรณภูมิเวลา บ่ายสองโมงนะฮะ ก็นัดกับคุณชันชัยแล้วก็ ป่าชุรัตน์นะครับ มิสเตอร์ป๊อบเซียนะครับป๊อบเซียก็ ไปด้วยกันนะครับสำหรับ flight ที่จะไปฮานอยครับด้วยสายการบินเวียดเจ็ตแอร์ไลน์นะครับเดี๋ยวสักครู่ก็ จะไปถึงนะครับ ก็นี่ถ่ายชม บรรยากาศของรถลิมูซีนเอ่อรถ shuttle bus นะฮะระหว่างสนามบินนะครับ ก็สุดยอดครับ สำหรับการบริการนะฮะแอร์เย็นสบายครับ บริการฟรีนะแค่แสดงตั๋วที่เคาน์เตอร์นะครับ ระหว่างอาคาร ประตูทางออกนะครับ สี่กับห้านะครับ ชั้นล่างสุดนะฮะของ สนามบิน นานาชาติดอนเมืองนะครับ รถนี้จะใช้เส้นทางขึ้นทางด่วนนะฮะ นี่ครับ สุดยอดนะครับ ก็ด้านซ้ายเป็นสนามบินดอนเมืองนะฮะนี่ครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ อย่าลืมติดตาม ไปตลอดทริปนะครับ ท่องเที่ยวของ SunitJo Travel นะฮะเอ่อทริป ซาปานะครับ เวียดนามตอนเหนือนะครับ แล้วก็ยวนหยางประเทศจีนนะครับ เพราะว่าทำวีซ่ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ จะผ่านแดนไปทางทะลุขึ้นไปเมืองจีนนะฮะไปดูนาขั้นบันไดนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ